โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbreak กันนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการหาเพชรนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเนาะว่าผมหาเพชรได้จากไหนบ้างนะครับเนาะ โอเคนะครับก็เริ่มจากขั้นแรกก็จะเป็นกล่องจดหมายนะแต่ไม่ใช่เพชรนะครับเนาะเป็นเงินนะอันนี้นะครับนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าเพชรเท่าไหร่นะครับเนาะหลายคนนะครับอาจจะยังสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงมีสองอันนะครับเพราะว่าผมมี Royal Club นะครับจาก หนึ่งแสนเลยเป็น สองแสน นะครับเลยมีเพิ่มมาอีกอันหนึ่งนะครับถ้ามีเป็นเพชรอ่ะคือถ้าคนที่สมัคร Royal Club อะครับจะเป็นเพชรให้ดูประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับแล้วก็อีกห้าสิบเพชรรวมๆแล้วอ่ะ ผมได้จากตรงเนี้ยสองร้อยนะครับถ้ามาให้ดูนะครับเนาะได้ตรงเนี้ยมาแล้วสองร้อยเพชรนะครับ อ่า แต่ก็ต้องสุ่มนะครับเนาะว่าวันไหนจะเพชรมานะครับต้องดูเอานะครับเนาะอ่ามันมันไม่ใช่ต่อวันนะครับทุกทุกหกชั่วโมงนะครับเนี่ยพอเวลาครบหมุนไปหกชั่วโมงนะครับก็จะมีมาใหม่อีกอีกอันมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับทุกหกชั่วโมงนะครับลองมาเช็คกันดูนะอ่าถ้าอันไหนมีเพชรก็มาดูได้นะใครนะครับที่ยิ่งมี Royal Club นะครับก็สบายนะครับได้เพชรจากตรงเนี้ยสองร้อยเลยนะแค่เราดูโฆษณานะครับผมเนาะอ่า นี่คือวิธีแรกสำหรับการหาเพชรนะครับต่อไปจะเป็นวิธีพื้นฐานนะคะคลาสสิกนะครับก็จะเป็นวิธีนี่เลยนะครับก็คือจะเป็นวิธีการเล่นนะครับ การเล่นสนามแข่งนะครับ นี่เนี่ยครับเปิดเปิดนี่หีบทองนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันสักเกมหนึ่งนะครับเนาะเปิดหีบทองแล้วก็ได้เพชรนะครับแล้วก็จะมีดูโฆษณานะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมเนาะหลังจากที่เราเล่นเสร็จนะครับนี่ครับจะมีโฆษณาขึ้นนะครับเนาะจะมีโฆษณาขึ้นตรงนี้นะครับเนี่ยพอเวลาเราเล่นเสร็จให้รอสมมติว่าเราเล่นด่านสนามแข่งนะครับเสร็จแล้วอ่ะถ้าเรามันจะมีให้เรามาดูโฆษณาประมาณเวลาสองนาทีนะครับถ้าเราเล่นจบก่อนเวลาก่อนที่สนามแข่งจะรีนะครับเนี่ยจะดูโฆษณาได้ทั้งหมดห้าครั้งนะครับซึ่งผมได้ทำการดูไปแล้วทั้งหมดสี่ครั้งนะครับเนาะครั้งหนึ่งอ่ะที่เราดูนะครับคนที่ไม่ได้สมัครสมาชิก Royal Club เนี่ยจะได้แค่ยี่สิบเพชรนะครับแต่คนที่สมัครคนที่สมัครสมาชิก Royal Club เนี่ยจะได้เพชรทั้งหมดนะครับ สี่สิบ เพชรนะครับ อ่า สี่สิบ เพชรนะครับ คูณสอง คูณห้านะครับ ต่อวันผมก็ได้จากตรงเนี้ยอีก สองร้อย นะครับ อ่า กดไปเลยนะครับ อ่ะ โอเคครับผม นะครับ เมื่อกี้ สี่สิบ เพชรนะครับ นะ คือว่าถ้าผมดูโฆษณาตรงเนี้ยครบ ห้า ครั้งนะครับ ผมจะได้เพชรทั้งหมด สองร้อย นะครับ เนาะ เออ ได้ สองร้อย แล้วกล่องทองอีก สี่ กล่องนะครับ ต่อวันนะ ก็ สี่ กล่องเนี่ยได้กล่องละ สิบสาม เพชรใช่ไหม กล่องละ สิบสาม เพชร ผมตีไปว่า เอ่อ สี่ กล่อง สิบสาม เพชร สิบสาม อ่ะ สี่สิบ เพชร เดี๋ยวลองดูครับว่าเปิดได้ สิบสาม เพชรจริงหรือเปล่านะครับ อืม รอสักครู่นะครับ อ่ะ โอเคครับ รับมาเลย ได้ที่หนึ่งซะได้ <laughs> เล่นขนาดเล่นพลาดขวดเลือดยังได้ที่หนึ่งอีกเหรอเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพลาดขวดเลือดไปยังได้ที่หนึ่งอีกเหรอ อ่ะ กดรับมาครับผม อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับ ว่าจะได้กล่องละเท่าไหร่นะครับผม อ่า อ่ะ กล่องละ สิบสาม เพชรจริงๆนะครับ อืม เปิดไปเลยครับ โอ้ ได้สมบัติด้วยนะครับ อ่ะ สิบสาม เพชรนะครับ สิบสามคูณสี่ก็ประมาณ สี่สิบเก้า เพชรนะครับ ใช่ไหม เฮ้ย สิบสามคูณสี่ ห้าสิบสอง อ่ะ ผมตีไป ห้าสิบ เพชรละกันนะครับ อืม ใช่ไหม สิบสาม สี่ สี่สิบ สี่สิบสาม สี่สิบสอง ห้าสิบสอง นะครับ อ่ะ อ่า ขออภัยนะครับ ผมไปดูมาแล้วนะครับ ดูโฆษณาตรงกล่องจดหมายเนี่ย ตรงเนี้ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ คนที่มีสมาชิกแล้วย่อขับนี่จะได้ ร้อย เพชรนะครับ ตรงเนี้ย ตรงที่มันเป็นพิเศษกรอบทองทองเนี่ยจะได้ร้อยเพชรนะครับ แต่อันนี้มันเป็นเงินเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ผมไปดูมาแล้วผมเข้าใจผิด ได้จาก ได้เพชรจากการดูตรงเนี้ย โฆษณาสองตัวเนี่ยได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ อ่า แล้วก็ไปบวกกับดูโฆษณาสนามแข่งครบห้าครั้ง ก็จะได้อีกสองร้อยเพชรนะครับ แล้วก็เปิดกล่องทองวันละสี่กล่องก็ได้อีกห้าสิบเพชรนะครับ ตอนนี้ต่อวันผมได้ประมาณสี่ร้อยเพชรแล้วนะครับ อ่า สี่ร้อยเพชรนะครับ แล้วก็ เอ่อ เพชรต่อวันที่ผมหาได้ สี่ร้อย แล้วนะ อันนี้เอาเป็นต่อวันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปบวกค่อยไปบวกตอนสัปดาห์นะครับ ต่อวันวันละสี่ร้อยเพชร อ่า ผมได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็น่าจะมีแค่นี้นะ เออ ต่อวันนะครับ ในการหาเพชรน่าจะมีแค่นี้นะครับ อืม นะครับเนาะ เพราะว่าคนที่สมัคร Royal Club ก็จะสบายนิดนึงนะ เอ่อ การดูโฆษณา เฮ้ย เดี๋ยว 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 นะครับ มีอันนี้อีกนะครับ เอ่อ quest นะครับ เอ่อ quest บางวันเนี่ย เอ่อ เป็น เนี่ยครับ บางวันนะครับ quest เนี่ยครับ quest mission ประจำวันนะครับ จะมีแบบเป็นเพชรนะครับ เจ็ดสิบ นะครับ เอ่อ บาง บางทีจะมีเพชรให้มา เจ็ดสิบ แล้วนะครับ อ่า เจ็ดสิบ ในการทำภารกิจนะครับ หรือไม่ก็ ห้าสิบ สามสิบ ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็จะมีบวก Royal Club เพิ่มอีก สิบ ยี่สิบ เพชรนะครับ เนาะ จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ไม่ขึ้นมานะ ต่อวันนะ ผมตีให้ว่าถ้าวันไหนโชคดีอาจจะได้จาก quest ตรงเนี้ยอีกประมาณร้อยหนึ่งนะ ก็วันละห้าร้อยได้นะครับผมเนาะ วันละห้าร้อยเพชรนะครับนะ อืม นะครับ วิธีการหาเพชรต่อวันแบบนี้นะครับเนาะสำหรับผมนะ การดูโฆษณาปุ๊บ แล้วก็การไปเล่นตรงนั้น แล้วก็ไปดูโฆษณาตรงสนามแข่งนะครับ ก็รวมๆแล้วก็ ห้าร้อย เพชรนะครับผมนะ อ่าโอเคนะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นการหาเพชรแบบจากเอ่อพวก กิจกรรมนะครับ พวกอะไรต่างๆนะครับเนาะกิจกรรมนะครับที่มานะครับอ่าเอาเป็นการหาเพชรแบบ ที่มาประมาณทุกสัปดาห์ก่อนละกันนะครับ ก็จะเป็นเอ่อ Oven Pass นะครับเนาะที่มาให้เราทำภารกิจนะครับเนี่ยเดี๋ยวอีก สอง วันรีนะครับสองวันรีเนี่ยถ้าเราขยันเล่นหน่อยนะครับได้ ห้าสิบ เพชรถึงเราจะไม่ปลด Oven Pass ในการเสียเงินเราก็จะได้เพชรอีกตรงนี้ ห้าสิบ ร้อยหนึ่งอ่ะร้อยห้าสิบแล้วนะครับร้อยห้าสิบ บวกเท่าไหร่บวกสองร้อยเป็นเท่าไหร่ครับสามร้อยห้าสิบนะครับอ่าสามร้อยห้าสิบ บวกอีกสามร้อยเป็นหกร้อยห้าสิบนะครับเราได้เพชรจากตรงเนี้ยนะครับอีกหกร้อยห้าสิบนะครับถ้าเราเล่นครบนะ อ่าโอเคนะครับต่อไปก็จะเป็นการเอ่อเล่นในโหมด Breakout นะครับผมเนาะโหมด Breakout เนี่ยผู้เล่นใหม่นะครับผมเข้าใจนะครับว่าอาจจะยากนิดนึงนะในการที่เราจะทำคะแนนให้เอ่อติด top นะครับแต่ผมแนะนำนะครับว่าให้เราติด top เจ็ดสิบ ก็ได้นะครับหรือไม่ก็ ติดคะแนน หนึ่งพันสองร้อย คะแนนก็ได้อย่างน้อย หนึ่งพันห้าร้อย เพชรต่อสัปดาห์นะครับสำหรับ Breakout พิเศษหนึ่งนะครับเนาะเออผมผมนะครับก็พยายามจะติดเนี่ย top สิบ ให้ได้ทุกสัปดาห์นะครับได้ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับเนาะเอ่อ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับบวกกับหกร้อยห้าสิบนะครับต่อสัปดาห์นั้นนะก็ประมาณเอ่อ เท่าไหร่อะครับบวกไปหกร้อยห้าสิบก็ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับบวกกับเอ่อ อันนี้นะครับอันนี้อีกเท่าไหร่นะครับอ่าอันนี้ผมติด top สิบก็ประมาณ สองพันสามร้อย เนี่ย Breakout แรกเนี่ยค่อนข้างแจกเพชรเยอะนะผมยังไม่ได้เล่นเลยนะครับเดี๋ยวต้องกลับไปเล่นนะครับเนี่ยได้ต้อง สองพันสามร้อย นะครับเมื่อกี้ สองพันสี่ร้อย นะครับบวกอีก สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บวกอีก สองพันสามร้อย ก็จะเป็นเอ่อ สี่พัน นะครับ สองพันสี่ร้อย นะครับบวกอีก สองพันสามร้อย นะครับ ก็จะเป็น สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับต่อสัปดาห์ที่จะได้จากตรงนี้นะครับเนาะได้เพชรต่อสัปดาห์นะครับแล้วยังไม่บวกกับเพชรรายวันนะผมตีเพชรรายวันวันละสี่ร้อยนะครับเอ่อสัปดาห์หนึ่ง สี่คูณเจ็ดนะครับ สี่ เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สองพันหนึ่งนะครับก็สัปดาห์หนึ่งก็ประมาณแบบ สองพันเจ็ดร้อย บวกอีก สองพันหนึ่ง ก็ หกพัน นะครับอ๋อ สองพันเจ็ดร้อย นะครับบวกเพราะว่าเราได้เพชรวันละสี่ร้อยใช่ไหมครับสี่ร้อยผมเอาสี่ร้อยไปคูณเจ็ดนะครับก็เจ็ดสี่นะครับ เจ็ดสี่ ยี่สิบเอ็ดนะครับก็ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ สองพันหนึ่งร้อย คูณกับอีก สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับก็จะเป็นประมาณ หกพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับต่อสัปดาห์แล้วนะครับผมเนาะโอเคนะครับ หกพันแปดร้อย ต่อสัปดาห์นะครับผมเนาะแล้วก็ยังไม่รวมนะครับอ่าอันนี้ หกพันแปดร้อย ต่อสัปดาห์นะครับต่อไปจะเป็นจากกิจกรรมนะครับกิจกรรมก็จะเป็นกิจกรรมพวกนี้นะครับเนี่ยเอ่อกิจกรรมต่างๆนะครับที่แจกคริสตัลนะอันนี้ได้ หนึ่งพัน เพชรนะครับผมเปิดได้แล้วนะครับนะถ้าใครโชคดีอาจจะได้ซ้ำแต่ผมยังไม่เปิดได้ยังไม่เปิดได้ซ้ำเลยนะครับเนาะได้ หนึ่งพัน เพชรนะครับอืมกิจกรรมผมขอไม่นับแล้วกันนะครับผมเนาะโอเคนะอืมจะเป็นกิจกรรมต่างๆที่แจกเพชรผมขอไม่นับนะแต่ผมจะมานับตรงนี้นะครับ Cookie Challenge นะครับเนาะอันนี้นะครับค่อนข้างแนะนำนะครับ Cookie Challenge นะครับ อืม นะครับ Cookie Challenge ต่อสัปดาห์นะครับเนาะเอ่อผมค่อนข้างเอ่อให้ทุกคนพยายามเล่นนะครับเนาะใครที่เก่งแล้วอ่ะพยายามอยากให้ติด top ห้านะครับเพราะว่าถ้ารีอ่ะเราได้เพชรต่อสัปดาห์ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าร้อย เพชร และก็ potion อีกนะครับเนาะอันนี้เป็นเพชรจากกิจกรรมอันนี้ผมขอไม่นับแล้วกันนะแต่อันนี้เป็นเพชรได้แยกนะครับถ้าถ้าผมนับนะจาก หกพัน เอ่อเท่าไหร่ หกพันเจ็ดร้อย ใช่ไหม หกพันเจ็ดร้อย บวกอีก สามพัน นี่ก็เกือบหมื่นแล้วนะครับ หกพันเจ็ดร้อย อ่ะหมื่นหมื่นกว่าแล้วนะครับถ้าบวกตอนรีอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะแต่นั้นเป็นเพชรต่อสัปดาห์ผมนับว่าเป็น หกพันเจ็ดร้อย แล้วกันนะครับอันนี้ผมขอว่าเป็นการวิธีหาเพชรอีกแบบหนึ่งนะครับผมเนาะพยายามเล่นให้ติด top ห้านะครับเนาะเออ นะครับแล้วก็นี่นะครับต่อไปก็จะเป็น Cookie Challenge นะครับอ่ะ เปิดมาหน้านี้ทุกคนอาจจะงงนะครับเอาหน้า เอาหน้าปัจจุบันนะครับอาจจะไม่งงกันนะครับคือจะเป็นนี่นะครับเป็น challenge นะครับ challenge นะครับ challenge กิจกรรมนะครับอ่าเป็น challenge กิจกรรมที่มานะครับสำหรับคนที่ยังทำตัวไม่ครบ diamond นะครับซึ่งจะเป็นเอ่อให้เราได้เพชรตรงเนี้ยทั้งหมดห้าร้อยเพชรนะครับแล้วก็จะเป็นกล่องพิเศษนะเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างคุ้มนะครับใครที่คุกกี้ยังไม่ตันนะครับแนะนำให้มาทำกันนะครับซึ่งผมก็อยากทำนะแต่ candy อ่ะผมยังตีไม่ได้เพราะว่าผงผมหมดแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ผงเหลือสามร้อยเองนะครับไล่ทำอยู่นะครับผมเนาะเอ่อค่อนข้างคุ้มนะตรงเนี้ยได้เพชรอีกนะครับผมเนาะบางครั้งเนี่ย คือบางครั้งตรงเนี้ยอาจจะไม่ใช่กล่องคุกกี้นะครับอาจจะไม่ใช่ขีดคุกกี้พิเศษนะครับอาจจะเป็นเพชร หนึ่งพันห้าร้อย เพชรเลยนะครับบวกกับอีกห้าร้อยก็ สองพัน เพชรเลยนะครับเออเฮ้ยไม่ใช่ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพัน เพชรหรือเปล่านะจำไม่ได้นะครับผมเนาะแต่ประมาณเนี้ยไม่ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรก็ สองพัน เพชรนะครับโอเคนะครับผมเนาะอ่าวิธีหาเพชรตรงนี้นะครับก็เยอะนะครับผมเนาะอืม นะครับต่อไปก็จะเป็นอะไรอ่ะวิธีการหาเพชรอะไรอีกมีไหม <laughs> อ่าอันเนี้ยหมดแล้วนะครับสำหรับ Breakout นะครับผมเนาะหมดแล้วนะครับเนาะต่อไปก็จะเป็นนี่นะครับน่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับก็คือถ้าเราทำนะครับคุกกี้ diamond นะครับเราก็จะได้เพชรนะครับอ่าอาจจะได้เพชรไม่เยอะนะครับแต่ถ้าเราทำไปเรื่อยๆครับมันจะมีเพชรเยอะนะครับเนี่ยอย่างเนี้ยผมรับไปพันเพชรนะครับครบห้าสิบครั้งนะครับเนี่ยเอออันนี้ก็รับไปเท่าไหร่เนี่ยเออส่วนมากก็รับไปเออสามร้อยนะครับเนาะแต่อย่างอื่นก็คุ้มนะพวก potion ไข่อะไรพวกนี้นะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นการหาวิธีเพชรยิบย่อยนะครับผมขอไม่นับนะแต่สัปดาห์หนึ่งอะผมคิดว่าผมมาหาได้ราวๆนะครับ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เพชรนะครับเนาะถ้ารวมกับพวก พวกเพชรจากกิจกรรมอื่นๆเพชรจาก Cookie Challenge ก็รวมๆแล้วเป็นหมื่นนะครับซึ่งผมได้มาผมก็ไม่ใช้นะครับเนาะเอ่อผมก็เลยเก็บเพชรได้เป็นหลักหมื่นนะครับเนาะหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงเก็บเพชรได้เป็นหมื่นก็ผมหามาจากวิธีนี้นะครับผมเนาะนะครับก็อย่าลืมนะครับ Royal Club นะครับเนาะการที่ทำให้ผมหาเพชรง่ายขึ้นนะครับต่อวันนะก็อย่าลืมไปสมัครกันได้นะครับเนาะเออผมลืมพูด Royal Club เลยนะครับ Royal Club เนี่ยยิ่งเราสมัครไปนานๆนะครับเนี่ยครับ นี่เดือนที่เก้านะครับ เดือนที่สิบ สามล้าน สิบเอ็ด สามสิบ potion สิบสองคุกกี้นะครับเนี่ยครับ เดือนที่ สิบสาม ได้อีกก็ต้อง ห้าพัน เพชรนะครับผมเนาะเป็นโปรโมชั่นค่อนข้างคุ้มนะครับเนาะสมัครกันได้นะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย